ยินดีด้วยนะคะ คุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนค่ะ ที่ได้รับสิทธิ์ในการแจกเงินหมื่นเป็นเงินสดโอนตรงเข้าบัญชี ตั้งแต่หลังเที่ยงคืนของวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และตอนนี้หลายคนนะคะ เงินถูกโอนตรงเข้าบัญชีเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และในส่วนของการจ่ายเงินในส่วนของการเดินหน้าโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจดิจิทัลวอลเล็ตในเฟสที่สอง โอนวันเดียวเท่านั้นนะคะ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และที่สำคัญใครยังคงไม่ได้รับการโอนเงิน ตรวจสอบเช็คสิทธิ์ความเคลื่อนไหวของบัญชีของท่าน ได้ดำเนินการผูกบัญชีพร้อมเพย์แล้วหรือยัง และที่สำคัญค่ะ รอบการโอนซ้ำทั้งหมด สาม รอบที่ทางกระทรวงการคลังประกาศนะคะ จะมีวันที่เท่าไหร่บ้าง เดี๋ยววันนี้นันจะพาคุณผู้ชมไปติดตาม แล้วก็อัปเดตข้อมูลข่าวสาร รวมไปถึงการเดินหน้าโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจดิจิทัลวอลเล็ตในเฟสที่สาม รวมไปถึงเฟสที่สี่ค่ะ ในส่วนของทางรัฐบาลเดินหน้ากระตุ้นเศรษฐกิจแจกเงินให้กับพี่น้องประชาชนอย่างแน่นอน เตรียมความพร้อมลงทะเบียนกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟน ชัดเจนค่ะ สำหรับผู้สูงอายุที่มีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป ไม่มีสมาร์ทโฟนนะคะ และที่สำคัญมีฐานข้อมูลอยู่แล้ว แต่ว่ายังไม่ได้ลงทะเบียนในการรับสิทธิ์เข้าร่วมโครงการ คัดกรองคุณสมบัติจะได้รับสิทธิ์ในกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟน ลุ้นเป็นเงินสดหรือไม่ติดตามกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนทั่วประเทศต้องต้องบอกว่าร่วมแสดงความยินดีกับพี่น้องประชาชนคนไทยในกลุ่มผู้สูงอายุที่มีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปนะคะ วันนี้ได้รับเงินแล้ว ซึ่งในส่วนของนายกรัฐมนตรีก็คิกออฟในการจ่ายเงินช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในเฟสที่สอง ส่วนเฟสที่สามมาแน่นอนค่ะคุณผู้ชมเตรียมพร้อมเลยวันลงทะเบียนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟน หรือว่าเฟสที่สามที่ลงทะเบียนไว้แล้วผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐ ล่าสุดนะคะ ยืนยันในเดือนมีนาคมถึงเดือนเมษายนค่ะ จะได้รับสิทธิ์ในการกระตุ้นเศรษฐกิจวันนี้มีคลิปเสียงด้วยนะคะ เดี๋ยวนันจะพาคุณผู้ชมไปติดตามด้วยค่ะ
ย้ำเงินหมื่นเฟสสองมอบคนอายุ หกสิบ plus หกสิบ บวกเนี่ยนะรัฐบาลพร้อมโอนเงินไม่มีการเปลี่ยนแปลงเช้าวันจันทร์ที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคมนี้และที่สำคัญก็คือพี่น้องชาวไทยเชื้อสายจีนที่ยังนับถือในวันขึ้นปีใหม่ที่เราเรียกกันว่าตรุษจีนเนี่ยนะครับเป็นวันที่ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด และ ยี่สิบเก้า ยี่สิบเจ็ด วันจ่าย ยี่สิบแปด วันไหว้ ยี่สิบเก้า วันท่องวันเที่ยวอะไรก็เป็นกระบวนการที่เรารู้จักมักคุ้นกันมาตั้งแต่อยู่ในประเทศไทยกันมาอยู่แล้วนะครับ รัฐบาลครับยืนยันครับว่า คนที่มีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปเนี่ยนะครับไม่มีการเปลี่ยนแปลงก็จะดำเนินการจ่ายเงินสนับสนุนให้ไปจับจ่ายใช้สอยในช่วงนี้เนี่ยนะฮะให้กับพี่น้องคนไทยทั้งหมดเนี่ยประมาณ สาม ล้านคนได้มีโอกาสได้รับการสนับสนุนเงินอย่างทั่วถึงด้วยกันครับ หลายท่านลงทะเบียนผ่านทางแอปทางรัฐ นะครับรัฐก็คือรัฐบาลเนี่ยนะ ไปเป็นที่เรียบร้อย หลายท่านอาจจะมีความรู้ความสามารถในการใช้สมาร์ทโฟน เพราะว่าเป็นคนสองวัย วัยรุ่นก็ได้ วัยเด็กก็พอไหว แต่ว่ายังมีคุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายที่เขาอายุมากครับ อันนี้ประมาณสักแปดสิบปี เจ็ดสิบห้า เก้าสิบ หลายท่านเนี่ยก็ไม่ไหวเลยนะครับที่จะเข้าไปในระบบแอปพลิเคชันอะไรต่างๆ ก็ขออนุญาตยกมือไหว้กราบขอลูกหลานคนไทยนะครับ ไม่ว่าท่านจะอยู่ที่ไหนตำบลใด นึกครับว่าเอ๊ะคุณพ่อคุณแม่เราอยู่ต่างจังหวัดเนี่ยเขาใช้แอปนี้เป็นไหม นึกสิครับว่าคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายอากงอาม่าอาอึ้มอากูอาตีเนี่ยเขาใช้แอปพลิเคชันเหล่านี้เป็นหรือไม่อย่างไรอ่ะลองช่วยกันถามนะครับบางทีก็อาจจะเสียประโยชน์ในจุดนี้เป็นไปได้ครับแต่กรณีที่คุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายหกสิบ plus ไม่มีสมาร์ทโฟนไม่ต้องกังวลนะครับเดี๋ยวขอจัดการในกลุ่มที่สองเฟสสองนี้ให้เรียบร้อยตั้งแต่วันจันทร์ที่ยี่สิบเจ็ดมกราคมที่จะถึงนี้มะรืนนี้แหละครับก็จะมอบเงินสนับสนุน หนึ่งหมื่น บาทให้กับคนกลุ่มที่สองประมาณสามล้านคนจากนั้นก็จะโอนซ้ำอีกหนึ่ง สอง สามครั้งซ้ำไม่ได้หมายความว่าจ่ายเบิ้ล สองหมื่น นะฮะซ้ำหมายถึงว่าจ่ายไปแล้วหลายท่านอาจจะไม่ได้รับบ้างติดขัดทางเทคนิคติดขัดทางระบบโซเชียลมีเดียอะไรต่างๆบ้างเงินที่ธนาคารมีปัญหาอะไรบ้าง รัฐบาลโดยกระทรวงการคลังจะโอนซ้ำสามครั้งครับจากนั้นเนี่ยนะครับก็จะมาดูตัวเลขครับว่าเอ๊ะสามหมื่นกว่าโทษครับสามแสนกว่าคนนี้เนี่ยหรือว่าสามล้านกว่าคนนี้เนี่ยที่อยู่ในกลุ่มเดียวกันเนี่ย เขาทำไมจึงยังไม่ได้รับเขาไม่ได้ลงทะเบียนแอปทางรัฐเนี่ยเท่าไหร่จากคนสามล้านกว่าคนสมมุติว่าจ่ายไปสองล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันเหลืออีกประมาณ หนึ่งหมื่น คนหรือ หนึ่งพัน คนอันนี้รัฐบาลจะไปกำหนดต่อนะครับว่าผู้ที่ไม่มีสมาร์ทโฟนเนี่ย จะสามารถดำเนินการได้แบบไหนอย่างไรครับ
ค่ะพี่น้องประชาชนยิ้มแก้มปริเลยค่ะสำหรับคุณพ่อคุณแม่ในกลุ่มผู้สูงอายุที่ได้รับเงินในเฟสที่สองส่วนใครหลายคนนะคะที่ยังคงไม่ได้รับการโอนเงินอย่าลืมไปตรวจสอบเช็คสิทธิ์บัญชีของท่านนะเพราะว่าจะมีการโอนซ้ำทั้งหมดสามรอบในส่วนของเฟสที่สองค่ะในรอบเก็บตกในส่วนของเฟสที่สองนะคะก็จะมีรอบการจ่ายซ้ำในวันที่ยี่สิบแปดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดผูกบัญชีพร้อมเพย์ให้เรียบร้อยนะคะภายในวันที่ยี่สิบห้ากุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดค่ะแล้วก็รอบการจ่ายซ้ำครั้งที่สองค่ะจะมีในวันที่ยี่สิบแปดมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดผูกบัญชีพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชนให้เรียบร้อยนะคะคุณผู้ชมภายในวันที่ยี่สิบห้ามีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดแล้วก็รอบการโอนซ้ำครั้งที่สามค่ะจะเกิดขึ้นในวันที่ยี่สิบแปดเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดผูกบัญชีพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชนให้เรียบร้อยนะคะก่อนวันที่ยี่สิบสามเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดซึ่งพี่น้องประชาชนที่ยังคงไม่ได้รับสิทธิ์ในการจ่ายเงินเช็คบัญชีเรียบร้อยแล้วก็จะได้รับสิทธิ์ในการจ่ายซ้ำแล้วก็โอนซ้ำทั้งหมดสามครั้งนั่นเองค่ะส่วนการเดินหน้าโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจดิจิทัลวอลเล็ตในเฟสที่สามรวมไปถึงกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนคุณพ่อคุณแม่ค่ะในส่วนของกลุ่มผู้สูงอายุที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนเลยมีความชัดเจนจากทางรัฐบาลด้วยชัดเจนเดินหน้าต่อแน่นอนเดี๋ยวเราไปติดตามค่ะและล่ะค่ะคุณผู้ชมการเดินหน้าโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจดิจิทัลวอลเล็ตในเฟสที่สามมาแน่นอนร่วมแสดงความยินดีไว้ล่วงหน้าเลยนะคะนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นันนำมาฝากค่ะคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ